สวัสดีครับ สำหรับเช้าวันเสาร์ครับวันหยุดพักผ่อนของใครหลายๆคนครับวันนี้ก็มี ประเด็นข้อกฎหมายที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังครับตาม topic ที่ตั้งในไลฟ์ขณะนี้นั่นแหละครับ ก่อนอื่นครับก่อนเข้าสู่เนื้อหาสาระขออนุญาตบอกกล่าวช่องทางครับการติดตามนะครับ ก็หลักๆครับแฟนเพจนะครับ YouTube และ TikTok นะครับ แฟนเพจก็คือนี่นะครับที่กำลังนั่งไลฟ์อยู่เนี่ยก็คือ นี่ที่ดินสปก.โคตรอยากมาเล่าแล้วก็ YouTube นะพิมพ์คำว่าจานวานะครับ แล้วก็ TikTok ก็พิมพ์จานว่าพิมพ์คำว่าจานวาเหมือนกันแต่เป็นจานวาแบบภาษาอังกฤษครับ J A I N W A R R นะครับ ก็ วันนี้นะครับ จะมาพูดประเด็นเรื่องข้อกฎหมายนะครับเกี่ยวกับการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินตามโครงการเดินสำรวจนั่นนะครับว่า ตามประมวลกฎหมายที่ดินเนี่ยจริงๆเนี่ย สิ่งที่พูดก็พูดในประเด็นข้อกฎหมายตลอดนะครับแต่บางที มีหลายคนต้องบอกว่า คนที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเนี่ยมีหลายกลุ่มก้อนครับ ครูบาอาจารย์นักปราชญ์ ผู้รู้ หรือนิสิตนักศึกษาชาวบ้านชาวช่อง หรือบุคคลที่น่าสนใจนะเพราะฉะนั้นก็บางคนก็บอกว่า ช่วยสรุปหรือว่าเกี่ยวกับประเด็นข้อกฎหมาย อธิบายเพิ่มเติมให้หน่อยนะก็เดี๋ยวจะไล่เรียงเป็นข้อกฎหมายตามประมวลกฎหมายที่ดินในประเด็นเรื่องนี้ให้ละกันครับเพื่อประโยชน์ทางวิชาการนะครับต่อไปนะครับ หลายคนบอกว่าจริงๆสมัยเรียนก็มองภาพไม่ค่อยออกเท่าไหร่เหมือนกันครับเรื่องประมวลกฎหมายที่ดินเนี่ยเพราะว่ามันมัน มันไม่เหมือนพวก เรื่องคดีปกติเรื่องกฎหมายปกตินะครับก็เรียนเพื่อผ่าน <laughs> มาเหมือนปกตินะครับ แต่ว่าก็คุณพินโยสวัสดีครับ คุณพินโยนุ่นแก้ว อยู่ภาคใต้ใช่ไหมนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับเคยคุยด้วยครับ อยู่ที่ภาคใต้ ศัพท์แสงไหนที่ ยัง ต้องคงไว้ก็จะคงไว้ครับแต่พยายามจะใช้ภาษาให้เข้าใจมากที่สุดเรียกว่าสรุปละกันนะครับ ข้อกฎหมายในประเด็นเรื่องโครงการเดินสำรวจนะ ถ้า ตามประมวลกฎหมายที่ดินนะครับก็อยู่ที่มาตราห้าสิบแปด ห้าสิบแปดทวินะครับ แล้วก็ยี่สิบเจ็ดตรีนะครับ แต่ว่าไม่ได้มาอ่านกฎหมายให้ฟังนะครับ คุณชัดชัยสวัสดีครับ คุณชัดชัยจากสระบุรีได้รางวัลเดินสำรวจปีที่แล้วแล้วนะครับก็เป็นแฟนคลับยุคแรกๆจำได้ครับ รวมถึงคุณพินโยด้วยก็ติดตามตั้งแต่ผมตั้งแต่ช่วงแรกๆเหมือนกันนะครับ คุณพินโยนี่เป็นทนายจากที่น่าจะอยู่โซนภาคใต้นะครับ ผู้ประกอบวิชาชีพนักกฎหมายหลายคนครับก็รู้จักหลายคนครับหรือแม้แต่ที่ศรีสะเกษเอง บ้านผมเองเนี่ยครับก็ เพื่อนพ้องน้องพี่หลายๆคนก็ รู้จักรู้จักแล้วทักทายเขามาขอความเห็นโน่นนี่นั่นอยู่บางโอกาสเหมือนกันครับได้รับโฉนดแล้วต้องฉลองนะครับ <laughs> เนี่ยเป็นได้รับโฉนดตามโครงการเดินสำรวจนะครับคุณพินโยอ่ะ ขอบอกก่อนครับในระหว่างมีคนเสนอบอกว่าในระหว่างเล่าเนี่ยจะทักทายในระหว่างไลฟ์จะทักทายก่อนหรือไปทักทายหลังก็ได้นะครับแต่ว่าในช่วงระยะเวลาที่เล่าเนื้อหาสาระ ให้เล่าให้จบเพราะว่ามันจะได้ต่อเนื่องนะ ขออนุญาต ทำตามที่แฟนคลับที่ เอฟ ซี บอกแล้วกันนะครับอ่ะ ในประเด็นเรื่องแรกครับการเดินสำรวจ ห้าสิบแปดไปที่มาตราที่เกี่ยวข้องก็หลักๆห้าสิบแปด ห้าสิบแปดทวิยี่สิบเจ็ดตรีนั่นแหละครับไปที่ห้าสิบแปดนะครับห้าสิบแปดตามประมวลกฎหมายที่ดินนะการเดินการออกโฉนดวิธีนี้เขาเรียกว่าการออกโฉนดทั้งตำบลนะครับหรือ ชาวบ้านชาวช่องเราเข้าใจว่าการเดินสำรวจนั่นแหละครับตัวเดียวกันครับกับอีกตัวหนึ่งก็คือการออกเฉพาะรายตัวนี้ก็จะไม่ได้พูดถึงหรอกครับเพราะไม่ได้เกี่ยวข้องกับ topic หรือเนื้อเรื่องที่เราจะพูดคุยนะครับ แต่เฉพาะรายไหนเฉพาะรายที่ไปยื่นคำขอออกโฉนดที่สำนักงานที่ดินนั่นแหละครับตัวนี้จะไม่เกี่ยวกันนะครับ ทำไมนะครับ ทำไมหรือยังไงครับที่มาที่ไปมัน มันมายังไงเอ่ยนะครับมันมาว่าโดยปกติเนี่ยรัฐะเนี่ย ก็มีหน้าที่จัดทำเอกสารสิทธิ์ให้ชาวบ้านชาวช่องเรานั่นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์จำพวกนสามนสามกนสามขนั่นแหละครับแต่ การจะออกเดินสำรวจหรือออกทั้งตำบลได้เนี่ย ไม่ใช่จู่ๆเฉยๆจะออกได้เลยครับนะครับ มันต้องมีอะไรครับ หนึ่งแหละครับมาตราห้าสิบแปดกำหนดไว้ชัดนะครับว่าต้องมี ประกาศ กระทรวงมหาดไทยครับ ประกาศกระทรวงมหาดไทยกำหนดอะไรครับกำหนดจังหวัดและท้องที่ ในการเดินสำรวจ นะครับ หรือสอบสวนสิทธิการทำประโยชน์ จะมีประกาศกระทรวงมหาดไทยกำหนดมาเลยอย่างปีล่าสุดเนี่ยปีงบ หกหกก็ประกาศออกมาแล้วครับ มีหกสิบเก้าจังหวัดนั่นแหละครับ อีกจังหวัดที่ไม่มีผมเข้าใจว่า อาจจะเหตุผลประมาณปีที่แล้วหรือปีก่อนหน้านี้พื้นที่ที่ออกโฉนดน้อยหรือไม่มีคนแจ้งเบาะแสแจ้งข้อมูลไป อย่างภูเก็ตคนก็ถามเยอะทำไมไม่ไม่มีเท่าที่ทราบนะครับก็คือพื้นที่ที่จะไปออกเอกสารสิทธิ์โฉนดที่ดินอาจจะน้อยนะครับตัวนี้ แต่จริงๆหลังจากนี้เขาจะให้ระดับจังหวัดแจ้งเข้าไปอยู่นะครับ แจ้งเหตุผลอะไรต่างๆแล้วก็แถบปริมณฑลนะครับ ก็รู้สึกว่าสองปีติดต่อกันแล้วไม่ค่อยมีนะครับ เมื่อกำหนดจังหวัดหกสิบเก้าจังหวัดแล้วเนี่ย ต่อมาเนี่ยครับอย่างปีล่าสุดถามว่าหกสิบเก้าจังหวัดต้องทำอะไรบ้าง เมื่อมีประกาศกำหนดจังหวัดไปแล้วเนี่ยต่อมาเนี่ยเขาก็จะมี คณะกรรมการขออนุญาตอ้างอิงใน ในแนวปฏิบัติด้วยในแนวข้อกฎหมายด้วยจะได้เห็นภาพเพราะถ้าพูดเฉพาะในแนวข้อกฎหมายอย่างเดียวเนี่ย ชาวบ้านชาวช่องอาจจะมองภาพไม่ออกนะ เพราะหลักๆเนี่ยเวลาคนกฎหมายหลักเนี่ยส่วนใหญ่จะเขียนไม่ได้ละเอียดว่าวิธีต้องปฏิบัติต้องทำอะไรยังไงนะครับแต่ส่วนใหญ่เขาจะไปเขียนในกฎหมายลูกนะครับ วิธีปฏิบัตินะครับ วิธีปฏิบัติเขาก็คือก่อนออกประกาศผู้ว่ามีหกสิบเก้าจังหวัดแล้วต่อมาผู้ว่าในหกสิบเก้าจังหวัดเนี่ยต้องเตรียมออกประกาศ กำหนดท้องที่และวันเริ่มต้นในการเดินสำรวจ ว่าวันนี้วันนั้น จะเข้าไปเดินสำรวจนะนะครับ แต่ก่อนจะมีประกาศผู้ว่าเขาจะมีการแต่งตั้งอย่างคลิปก่อนหน้านี้ผมพูดว่า เขาจะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการกำหนดพื้นที่ที่จะเดินสำรวจนะครับ ใครบ้างผู้ว่าเป็นประธานหรือรองครับที่ผู้ว่ามอบหมายแล้วก็มีหน่วยงานครับหัวหน้าส่วนราชการในระดับจังหวัดพวกสปก.ป่าไม้ อุทยานพวก พื้นที่อนุรักษ์ธนารักษ์และ อะไรอีกสปก.หลายๆหน่วยงานครับแต่ที่สำคัญครับหน่วยงานเลขาหน่วยงานชงเรื่องสำนักงานที่ดินจังหวัดนะครับ คนชงข้อมูลชงเรื่องจะอยู่ตรงนี้ ชี้เป้าชี้เป้าที่ดินที่ออกได้ออกไม่ได้หลักๆครับ ที่ดินต้องไม่อยู่ในเขตต้องห้ามตามกฎกระทรวงเพราะว่ามาตราห้าสิบแปดทวิ ระบุเลยครับ มาตราห้าสิบแปดเนี่ยระบุ เวลาออกประกาศให้ระบุว่าไม่รวมเขตป่าไม้ถาวรหรือเขตที่สงวนห่วงห้ามนั่นแหละนะครับตามกฎกระทรวงฉบับที่สี่สิบสามปีนี้ระบุมาละเอียดยิบนะครับ กว่าปีก่อนๆในประกาศปีก่อนๆแค่ระบุว่าไม่รวมเขตท้องที่ป่าไม้ถาวรนะครับ แต่จริงๆเนี่ย ถามว่าป่าไม้ถาวรออกได้ไหมจริงๆอ่ะมันถ้ามันต้องดูเนื้อในเป็นเรื่องๆไปครับ เขตป่าไม้ถาวรต้องดูว่ามีการจำแนกให้ชาวบ้านชาวช่องจำแนกออกจากเขตป่าไม้ถาวรเพื่อจัดให้ชาวบ้านชาวช่องเราทำกินหรือเปล่าถ้าจำแนกเนี่ยมีสิทธิ์ แต่มีสิทธิ์เป็นเอกสารชนิดไหนต้องไปไล่เรียงแต่ละเนื้อในดูคำว่าเนื้อในก็คือข้อเท็จจริงเป็นเรื่องๆไปนะครับ เมื่อได้ เมื่อคณะกรรมการกำหนดพื้นที่ กำหนดมาแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะออกประกาศผู้ว่านะครับ ประกาศของผู้ว่า เพื่อบอกกล่าวเล่าแจ้งนะครับ ไปยังพื้นที่อำเภออำเภอตำบลว่า อำเภอไหนตำบลไหนจะมีโครงการเดินสำรวจไปนะครับ ประกาศนี้ติดไว้ที่ไหนครับหนึ่งที่ว่าการอำเภอสำนักงานที่ดินในเขตท้องที่นั้น แล้วก็ที่ทำการกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนนะเขาจะติดประกาศไว้หมดนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีประกาศย่อย สำหรับสำนักงานที่ดินในท้องที่ที่จะมีการเดินสำรวจ เป็นประกาศเรียกว่าประกาศสามประกาศเลยครับประกาศของสำนักงานที่ดินเพื่อให้ชาวบ้านชาวช่องเราที่ครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดินหลังวันที่ประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับก็คือคนที่ครอบครองที่ดินโดยพลการนั่นแหละครับ ไปแจ้งความประสงค์จะได้สิทธิ์นะครับก็จะได้สคสองสคสามมาสำหรับคนที่ไปแจ้งส่วนที่คนที่ไม่ไปแจ้งให้ไปแจ้งเขามีกรอบระยะเวลาสามสิบวันนะครับ ถ้าไม่ไปแจ้ง ก็ต้องมานำหน้าที่ตามยี่สิบเจ็ดตรีนะครับยี่สิบเจ็ดตรีตามประมวลกฎหมายที่ดินถ้า ชาวชาวบ้านหรือใครไปอ่านดูเนี่ย ถ้าไม่ได้เข้าใจเนี่ยโอ้ก็จะว่ามันมียาวและหลายวรรคแต่ผมสรุปให้สั้นๆครับ วิธีปฏิบัติตามมาตรา ยี่สิบเจ็ด จี ก็คือมาแจ้งหรือมานำแค่นั้นครับ ตัวบทมากลำบากจดจำครับตัวบทคำสองคำจำได้แน่นอนครับอย่าไปจำเยอะครับปวดสมองครับเก็บไปจำเก็บไปคิดเรื่องอื่นครับ <laughs> นะครับ เกี่ยวกันไหมน่าจะเกี่ยวอยู่นะครับ เพราะว่าสมัยเรียนก็ก็ท่องเยอะแล้วครับ สัญญาณน่าจะโอเคอยู่นะครับภาพและเสียงโอเคอยู่นะครับ ไปเที่ยวไหนกันบ้างเลยครับวันหยุดเนี่ยวันหยุดไม่ไปไหนกันเลยครับ <laughs> ที่เข้ามารับชมรับฟังเนี่ย <laughs> อย่างคุณชัดชัยอย่าง คุณพินโยแล้วไม่มีใครอีกครับเนี่ย แต่ว่า เท่าที่ผมรู้ก็เห็นทัก ทักทักมาในในตอนไลน์ก็เลยเห็นชื่อแต่คนอื่นไม่ได้เห็นชื่อด้วยนะครับ รวมถึงไป แพลตฟอร์มอื่นนะครับ เดี๋ยวจะดูดคลิปไปแพลตฟอร์มอื่นด้วยเมื่อกี้ประกาศอะไรประกาศสำนักงานที่ดินใช่ไหม เดี๋ยวขออนุญาตตอบท้ายรายการนะ <laughs> แต่ว่าตอนนี้ผมพูดเกี่ยวกับยี่สิบเอ็ดตรีอยู่อาจจะพูดได้เป็นเนื้อหาเนาะขออนุญาต หลายคนบอกว่าอยากอยากให้ คุณ ทนายพินโยบอกว่ายี่สิบเจ็ดตรีเนี่ย ขออนุญาตนะพอดีมีสายเข้าผมจะปฏิเสธยังไงดี นะครับ อืม อืมแป๊บหนึ่งนะครับยี่สิบเจ็ดตรีต้อง ครอบครองก่อนวันที่ประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับใช่ครับครอบครองก่อนหนึ่งธันวาสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ นะครับ อืมสัญญาณหายไหมครับพอดีมีสายโทรเข้ามานะครับ หลักการเป็นอย่างนั้นครับ ต้องมีต้องก่อนมีการครอบครองก่อนครับแต่อาจจะเปลี่ยนมือมาก็ได้นะไม่ได้หมายถึงว่าคนนี้ต้องเป็นคนครอบครองตั้งแต่ ก่อน ปีเก้าเจ็ดไม่ใช่นะครับ อาจจะเปลี่ยนมือมามาแล้วก็ได้ เมื่อกี้ถึงไหนประกาศใช่ไหม ขออนุญาตนะครับเมื่อกี้เนี่ย สายเข้า นะครับ เพื่อความต่อเนื่องอ่ะต่อแล้วกันครับ หลังจากมีประกาศแล้วเนี่ยหลังจากมีประกาศแล้ว ถามว่าชาวบ้านชาวช่องเราจะรู้ได้ยังไงรู้จากที่ไหนประกาศติดที่ว่าการอำเภอสำนักงานที่ดิน ที่ทำการกำนันผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละ ท้องที่ไหนมีติดท้องที่ไหนเริ่มมีเจ้าหน้าที่จาก ศูนย์เดินสำรวจหรือจากเจ้าหน้าที่สำนักงานที่ดินเข้าไปในพื้นที่เข้าไปพบปะกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนอันนี้อ่าแสดงว่าพื้นที่นี้มีแล้วนะครับแต่พื้นที่ไหน ที่เงียบ ไม่ไม่มีอะไรเนี่ยตัวนี้เริ่มเอะใจแล้ว <laughs> เริ่มเอะใจแล้วหลักๆเนี่ยต้องเป็นพื้นที่ที่นอกจากไม่ต้องห้ามออกโฉนดตามกฎกระทรวงแล้วก็คือที่เกาะที่ภูที่เขาที่สาธารณประโยชน์ที่ชาวบ้านชาวช่องที่ทำเลอะไรใช้ประโยชน์ร่วมกันเนี่ยตัวนี้ออกไม่ได้อยู่แล้วนะครับ มันต้องอะไรครับเป็นที่มีระวางแผนที่ด้วยครับถึงจะเดินได้ถ้าพื้นที่ไหนไม่มีเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นั่นแหละต้องรายงานกลับไปที่ส่วนกลางนะครับ นะครับต้องรายงานกลับไปที่ส่วนกลางนะครับ เพื่ออะไรครับนะครับเพื่อให้ส่วนกลางเขาจัดทำแผนที่สร้างแผนที่ขึ้นมาสร้างระวางแผนที่ขึ้นมานะครับ นะครับ เพราะถ้าไม่มีระวางแผนที่เดินไม่ได้นะครับถ้าเดินผิดวินัยนะครับตัวนี้คาดโทษกรมที่ดินเคยคาดโทษไว้อยู่นะครับ ตัวนี้เป็นหนังสือสั่งการ ในแต่ละปีอย่างปีที่แล้วก็คาดโทษกัน เกี่ยวกับประเด็นเรื่องออกนอกพื้นที่หรืออะไรต่างๆก็ก็มีอยู่นะครับ หลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นหน้าที่ของเจ้าของที่ดินหน้าที่ของเจ้าของที่ดินต้องทำอะไรครับ การที่เขาเผื่อเขาติดประกาศไว้กี่วันครับสามสิบวันขึ้นไปครับ กฎหมายบอกว่าไม่น้อยกว่าสามสิบวันก็คือสามสิบวันขึ้นไปครับ แต่อย่าน้อยกว่านะครับเพื่ออะไรเพื่อให้คนเจ้าของที่ดินที่มี เขตพื้นที่ที่เขาจะเดินสำรวจเนี่ยที่เขาจะเข้าไปเดินสำรวจเนี่ย หรือ มีญาติสนิทมิตรสหายในพื้นที่นั้น หรือไม่อยู่บ้านไปทำงานต่างจังหวัดแดนไกลต่างประเทศก็จะได้รับรู้ข่าวสารก็จะส่งข่าวครับใครมาได้ก็มาใครมาไม่ได้ก็ต้องให้ตัวแทนมาครับ หน้าที่ต้องมาแจ้ง หรือมานำหลักๆคือต้องมานำมาแจ้งผ่านขั้นตอน ของประกาศสำนักงานที่ดินมาแล้วทีนี้ ต้องมานำ นะฮะมานำจะมานำเองหรือส่งตัวแทนมานำก็ได้นะครับตัวนี้ตามมาตราห้าสิบแปดนะครับทีนี้ หลังจากนั้นหลายคนว่าจะรู้ได้ยังไงว่าออกได้ไม่ได้เจ้าหน้าที่เขาจะเข้าไปเดินสำรวจตรวจสอบก่อนนะถ้าออกได้เขาก็จะใช้เขา เขาก็จะออกให้สอบสวนสิทธิ์อะไรตามขั้นตอนของเขานั่นแหละครับ หลายคนบอกว่าฟรีไหมโครงการเดินสำรวจโครงการเดินสำรวจเนี่ยใช้งบประมาณจากภาครัฐส่วนกลางเป็นหลักนะตัวเนี้ย แล้วก็ส่วนค่าใช้จ่ายที่ชาวบ้านชาวช่องต้องเสียก็คือพวกคำร้องคำขอต่างๆนะครับและที่ดินประเภทไหนและออกให้กับบุคคลไหนที่จะมีสิทธิ์เดินสำรวจนะครับ หนึ่งครับ คนที่ดินมีหลักฐานหรือไม่มีหลักฐานก็ได้ นะครับ ได้หมดครับ ไม่ว่าที่ดินนั้นจะมีหลักฐานหรือไม่มีหลักฐานมีหลักฐานก็คือ มีหนังสือแสดงสิทธิ์ที่ออกตามประมวลกฎหมายที่ดินนะครับพวกสค สคหนึ่งสคสอง สคสาม แล้วก็อะไรอีกนหสองนหสองกพวกใบจองชื่อจริงชื่อใบจองหนังสือรับรองการทำประโยชน์นหสามนหสามกนหสามขพวกนี้เขาเรียกว่ามีหลักฐานแต่พวกมีหลักฐานเนี่ยไปออกเฉพาะรายก็ได้นะหรือจะรอก็ได้แล้วแต่ แล้วแต่ความต้องการความประสงค์ของแต่ละคนส่วนพวกที่ไม่มีหลักฐานก็คืออาจจะมีใบเสียภาษีดอกหญ้าใบเสียภาษีดอกหญ้า หรือปัจจุบันกลายร่างเป็นพดสที่ทค ซึ่งภาษาทางการเขาเรียกว่าที่ทค ทคก็คือที่ที่มีการครอบครองแต่ไม่มีใบอะไรนะสถานะมันนะครับ ก็ ถามว่าทค ที่ดินไม่มีหลักฐานพวกนี้มันต้องอยู่ในบังคับว่าต้องอยู่ในพื้นที่ไม่ต้องห้ามออกโฉนดนะครับ ถ้าเป็นพื้นที่ที่อยู่ในเขตห้ามออกโฉนดเนี่ยก็ไปออกให้ไม่ได้นะครับ สำหรับที่ดินพวกทค หลายคนก็ถามว่าอาจารย์พวกพบทเนี่ย พบทในป่าไม้ป่าสงวนอะไรอุทยานหรือพื้นที่ราชพัสดุอื่นๆพวกนี้มันออกได้ไหมเห็นอาจารย์บอกว่าที่พบทก็ออกได้หรือพวกใบเสียภาษีดอกหญ้า อาจารย์ว่ามันออกได้ บอกสั้นๆครับที่ดินพวทมีทุก อยู่ในพื้นที่ครับเพราะอะไรมันเป็นเพียงแค่ใบเสียภาษีหลักฐานการเสียภาษีให้กับท้องถิ่นแค่นั้นเองครับใบพบทนะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีหมดถามว่าที่รัฐที่อะไรที่ครอบครองใช้ประโยชน์และเข้าเงื่อนไขเสียภาษีก็เสียหมดอ่ะมันก็มีใบพบทใช่ไหม อ่านั่นแหละครับ ใบพบทจะออกได้หรือที่ดินทคนะที่ภาษาทางการหน่อยก็คือ มันจะออกได้ต้องหนึ่งครับอยู่ในพูดภาษาบ้านเขตโฉนดนะครับต้องอยู่ในเขตโฉนด ภาษาทางการหน่อยก็คือไม่อยู่ในที่ต้องห้ามออกโฉนด ตามกฎกระทรวงฉบับที่สี่สิบสามนั่นแหละครับ เพราะถ้าออกไปเนี่ยก็จะเป็นการออกโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายนะ ทีนี้ ที่ ที่ดินไม่มีหลักฐานปัญหานะครับที่ดินไม่มีหลักฐานเนี่ย พอดีมีสายเข้านะ สัญญาณชัดอยู่ไหมน่าจะชัดอยู่นะครับกลัวสะดุดพอดีมีสายเข้ามาแต่แต่ผมยังไม่รับรับไม่ได้หรอกครับเพราะว่าไลฟ์สดเนี่ยมันรับไม่ได้ครับ นะครับเพราะว่า กล้องโทรศัพท์ตัวเดียวครับใช้ทำอะไรทุกอย่างนะครับ ที่ผมพูดเมื่อกี้คือห้าสิบแปด ห้าสิบแปดทวิและยี่สิบเจ็ดตรีนะครับผมไม่ได้ระบุว่ามาตราไหนนะครับ อ่าผมก็พูดรวมๆนะครับแต่มันอยู่ในห้าสิบแปด ห้าสิบแปดทวินะ ห้าสิบอ่ายี่สิบเจ็ดตรีห้าสิบแปดทวิเนี่ยก็จะบอกว่าหน้าที่ของรัฐในการไปเดินสำรวจแล้วก็ออกโฉนดนะครับเป็นหน้าที่ในการ จัดทำเอกสารสิทธิ์ให้ชาวบ้านชาวช่องเป็นหน้าที่หนึ่งของรัฐแล้วก็บอกว่าใครบ้างมีสิทธิ์เดินก็คือเจ้าของที่ดินนั่นแหละครับ มีสิทธิ์เดินคนที่มีหลักฐานไม่มีหลักฐานคนที่ไม่มีหลักฐานภาษาทางการเขาเรียกว่าครอบครองที่ดินโดยพลการ หลังวันที่ประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับครับ สมัยเรียน ก็ไม่ค่อยเก็ตคำนี้เท่าไหร่ครับครอบครองที่ดินโดยพลการเนี่ยแต่ว่าคุ้นชินบ่อยมากนะครับครูบาอาจารย์ที่รามคำแหงแบบ สอนคำว่าครอบครองพลการก่อนพลการหลังเนี่ยใครเรียนที่รามจะเข้าใจครับว่าต้องเรียนกฎหมายที่ดินด้วยนะครับเป็นวิชาหลัก ไม่ใช่วิชาเลือกแต่ทุกวันนี้ไม่แน่ใจ